วันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องหลักการนับเบื้องต้นต่อนะครับ ซึ่งหลักการนับเบื้องต้นมันก็มีหลักๆ คือหลักการบวกกับหลักการคูณนะครับ ซึ่งหลักการบวกกับหลักการคูณเราเรียนไปแล้วนะครับ แต่ว่าในรูปแบบหลักการคูณมันจะมีรูปแบบที่ค่อนข้างหลากหลายขึ้นนะครับ ในรูปแบบการคูณมันจะมีรูปแบบที่ค่อนข้างหลากหลายขึ้นนะครับ ในคาบนี้เรายังเป็นรูปแบบหลักการคูณอยู่นะครับ ซึ่งหลักการคูณนะครับ มันจะมีรูปแบบที่หลากหลายขึ้น เรามาดูตรงนี้ก่อนครับ จำนวนเต็มบวกนะครับที่มีสี่หลัก มีทั้งหมดกี่จำนวน นะครับจำนวนเต็มบวกนะครับจำนวนเต็มบวกที่มีสี่หลักมีทั้งหมดกี่จำนวนนะครับ เรามาวางเงื่อนไขก่อนนะครับจำนวนเต็มนะครับ มันมีทั้งหมดสี่หลัก แล้วก็ขีดไป อันนี้คืออันที่หนึ่ง คูณด้วยหลักที่สองคูณด้วยหลักที่สามนะครับ คูณด้วยหลักที่สี่ คำว่าหลักตัวนี้หมายความว่า ในหลักที่หนึ่งเนี่ยคือ หลักตัวแรกเนี่ยมันสามารถเป็นอะไรได้บ้างในเลขโดดปกติ นะครับ มันสามารถเป็นเลขอะไรได้บ้างนะครับ หลักที่หนึ่งเป็นศูนย์ได้ไหม ในตัวเลขปกติมันจะมีทั้งหมดอะไร หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เนี่ย อันนี้คือหลัก หลักและหลักมันจะประกอบด้วยเลขโดดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ มาเริ่มที่หลักแรกครับ หลักแรกถ้ามันเป็นจำนวนเต็มนะครับ ถ้ามันเป็นจำนวนเต็มนะครับ ตัวแรกนะครับ มันจะเป็นอะไรไม่ได้ ตัวแรกมันจะเป็นศูนย์ไม่ได้ครับ ตัวแรกมันจะเป็นศูนย์ไม่ได้คือกำหนดเลยนะ ตัวแรกเนี่ยคือใจหลักของมันเลยครับ ตัวแรกมันจะเป็นศูนย์ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นศูนย์หนึ่งไม่ใช่ ศูนย์หนึ่งเขาไม่นิยมนะครับ เขาจะเขียนแค่หนึ่งเฉยๆเห็นไหม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สอง ไม่ใช่นะครับ อันนี้มันจะเป็นรูปแบบรหัสไปนะครับ อันนี้คือจำนวนเต็ม ถ้าจำนวนเต็มตัวแรกมันจะไม่เป็นศูนย์ เมื่อตัวแรกมันมันไม่เป็นศูนย์ เราก็มาดูว่าเงื่อนไขตัวแรกเราสามารถใช้ได้กี่วิธี เรามีเลขทั้งหมด สิบตัว ถ้าเราตัดศูนย์ออกไป เราใช้ได้ทั้งหมดกี่วิธีครับ เราก็จะมีในตัวแรกเราลงตัวเลขได้ทั้งหมดเก้าตัว แต่ว่าเอาเก้าวิธีนะครับ หลักแรกเราลงได้แค่เก้าตัว คือเก้าวิธี ต่อไปนะครับ หลักที่สอง หลักที่สองตัวเนี้ย เมื่อตัวแรกมันไม่ใช่ศูนย์แล้ว หลักที่สองจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ในเลขจริงๆ หลักที่สองจะเป็นอะไรก็ได้ เมื่อหลักที่สองเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าหลักที่สองเป็นอะไรได้ครับ มีได้สิบตัวเลยครับ เห็นไหม หลักที่สองเป็นได้ทั้งหมดสิบตัวเลยนะครับ หลักที่สองเป็นได้ทั้งหมดสิบตัว หลักที่สามเหมือนกัน หลักที่สามก็จะเป็นได้กี่ตัวครับ สิบตัวเหมือนกัน สิบตัวเหมือนกัน พอคูณกันได้ทั้งหมดกี่ตัวครับ มีเลขสี่หลักนะครับ อยู่ด้วยกัน เก้าพัน ตัวครับ เก้าพัน จำนวนครับ เห็นไหมแค่นี้เอง เราวางเงื่อนไขลงไปนะครับ เก้าพัน จำนวน เห็นไหม เราแยกเป็นสี่หลักสี่หลัก แล้วก็ดูว่าหลักเนี้ยเป็นอะไรได้บ้าง หลักเนี้ยเป็นอะไรได้บ้างนะครับ เราก็มาหาดู อย่างเช่นข้อที่หนึ่งค่อนข้างง่ายนะครับ เรามาดูข้อที่สองครับ เงื่อนไขจะเพิ่มขึ้น จงหาว่าจำนวนเต็มบวกที่มีสี่หลัก ที่มีเลขโดดหลักแรกกับหลักสุดท้ายไม่ซ้ำกันนะครับ มันก็เหมือนเดิม มันก็มีสี่หลักนะครับ สี่ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ มีสี่หลัก มีสี่ตำแหน่ง เรามาดูว่าเงื่อนไขตัวไหนที่ หลักแรก หลักแรกเขาวางเงื่อนไขที่หลักตัวนี้ หลักแรกกับหลักสุดท้าย แต่ว่าเรามาดูหลักที่สองหลักที่สามก่อน หลักที่สองหลักที่สามเลขโดดเหมือนเดิมนะครับ มีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขหลักที่สอง มันไม่มีเงื่อนไข เมื่อมันไม่มีเงื่อนไขนะครับ เมื่อมันไม่มีเงื่อนไขนะครับ มันก็ได้ทั้งหมดสิบตัว เงื่อนไขหลักที่สาม มันไม่มีเงื่อนไข มันก็ได้ทั้งหมดสิบตัว แต่เงื่อนไขแรกครับ เงื่อนไขแรกกับเงื่อนไข หลักสุดท้ายมันมี คือมันไม่ซ้ำกัน ดังนั้นเรามาวางตัวแรกก่อน วางตัวแรกก่อน ตัวแรกก็คือมันเป็นได้กี่กี่ตัวครับ เป็นได้แค่เก้าตัว ปกติตัวแรกเราเป็นได้แค่เก้า ปกติตัวที่สองเราเป็นได้สิบ เห็นไหม อันนี้คือปกติ ถ้ามันไม่มีเงื่อนไขมันจะเป็นแบบนี้ เก้า สิบ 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 แต่มันมีเงื่อนไขว่าตัวแรกกับตัวท้ายไม่ซ้ำกัน เมื่อตัวแรกกับตัวท้ายไม่ซ้ำกันนะครับ ปกติมันมีอยู่แล้วสิบตัว เก้าตัวเนี้ยมันใช้ไปแล้ว เมื่อมันใช้ไปแล้วนะครับ มันจะมีเหลือกี่ตัว นะครับ มันเหลือแค่กี่ตัวครับ เก้าตัว เห็นไหม มันเหลือแค่เก้าตัว เพราะว่ามันตัวเนี้ยมันใช้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ดังนั้นมันจะเป็นเก้า คูณสิบ คูณสิบ คูณเก้า ก็คือเท่าไหร่ครับ แปดพัน หนึ่งร้อย จำนวนครับ เห็นไหม มันจะมีเงื่อนไขเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่สามครับ จงหาจำนวนเต็มสี่หลักที่เลขโดดในหลักแรกและหลักสุดท้ายรวมกันได้ สิบ รวมกันได้สิบ แล้วก็เหมือนเดิม หลักหนึ่ง หลักสอง หลักสาม หลักหนึ่ง หลักสองกับหลักสาม เราไม่ยุ่งกับมันได้สิบ สิบ แต่ตรงนี้ครับ หลักตรงนี้ สองหลักเนี้ยมันต้องรวมกันได้สิบ สองหลักนี้ต้องรวมกันได้สิบ ดังนั้นตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยมันต้องเอามาบวกกัน เห็นไหม เอามารวมกัน แล้วก็มาหาก่อนว่ามันก็เหลือแค่สิบคูณสิบ แล้วเราก็มาหาดูว่าไอ้สองหลักเนี้ย รวมกันได้สิบมีตัวอะไรบ้าง รวมกันได้สิบมีตัวอะไรบ้างนะครับ มีรวมกันได้สิบมีตัวอะไรบ้าง ในเลขโดดก็เหมือนเดิมมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ในโดดมีแค่สิบตัวนะครับ รวมกันได้สิบมีตั้งแต่อะไร หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อืม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็อะไรอีกครับ สองแปดแปดสอง นะครับ สามเจ็ด เจ็ดสาม นะครับ สี่ หก หก สี่ นะครับ ห้า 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 นี่มันตัวเดียวกันนะ มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจะมีทั้งหมดกี่แบบครับ หนึ่ง สอง นะครับ สาม นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบบครับ ดังนั้นเงื่อนไขสองอันเนี้ยรวมกันก็คือ เก้า ครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมีทั้งหมด เก้าร้อย จำนวนครับ ที่หลักแรกกับหลักสุดท้ายรวมกันได้ สิบ นะครับ เก้าร้อย จำนวนนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่สาม เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายครับ ตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างที่สี่ แต่ตัวอย่างที่สี่มันจะมีคำถามหลายแบบ ลูกเต๋าแต่ละลูกประกอบเราน่าจะรู้ลูกเต๋าหนึ่งลูกนะครับ มีทั้งหมดหกด้าน ก็คือแต้มมีแต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ปรากฏแต้ม ถ้าเราต้องการทอยลูกเต๋าหนึ่งลูกสองครั้งนะครับ จงหาว่าจำนวนนะครับ จำนวนวิธีที่ได้แต้มที่ทอยได้ลูกเต๋าทั้งทั้งสองลูกเท่ากันนะครับ ที่ได้แต้มทั้งสองลูกเท่ากัน มีกี่วิธีนะครับ มีกี่วิธี ลูกเต๋าสองลูกนะครับ มีกี่วิธี มันก็มีอะไร แต้มอะไรบ้าง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ง่ายๆเลยครับ มีแต้มอะไรบ้าง หนึ่ง หนึ่ง เท่ากันนะครับ สอง สอง สาม สาม เห็นไหม ลูกแรกได้ สี่ สี่ ห้า ห้า แล้วก็ หก หก แต่ว่ามีทั้งหมดกี่วิธีครับ หก วิธีด้วยกันนะครับ หก วิธีด้วยกันนะครับ จำนวนแต้มที่ได้ทั้งสองนะครับ ทั้งสองครั้งนะครับ เท่ากันนะครับ ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม มีทั้งหมด หก วิธีนะครับ เรามาดูต่อครับ ถ้ามันถามต่อครับ จงหาจำนวนวิธีที่แต้มได้ลูกเต๋าแตกต่างกัน นี่ แตกต่างกัน เราต้องทำแบบนี้แล้วครับ ถ้าแตกต่างกันครับ อันแรกลูกเต๋ามันเป็นได้ทั้งหก หกหมายเลข ดังนั้นมันก็มี หก วิธี อันที่สองลูกเต๋ามันห้ามซ้ำกันนั่นเอง คำว่าแตกต่างกันคือห้ามซ้ำกัน เมื่อห้ามซ้ำกันนะครับ จากหกนะครับ จะเหลือแค่ห้า เห็นไหม มีคำว่าแตกต่างหรือห้าซ้ำมันจะลดลงหนึ่งนะครับ มันจะเหลือทั้งหมด สามสิบ วิธีด้วยกันนะครับ มาดูคำถามสุดท้ายของเขาครับ จำนวนวิธีที่ผลรวมของแต้มนะครับได้ลูกเต๋า นะครับทั้งสองลูกนะครับ ทั้งสองครั้งนะครับรวมกันได้น้อยกว่าสิบแต้ม รวมกันได้น้อยกว่าสิบแต้มนะครับรวมกันได้น้อยกว่าสิบแต้ม เราทำแบบนี้ดีกว่าครับเริ่มจาก ค่าครั้งที่หนึ่งได้หนึ่ง จะได้กี่วิธีแล้วก็มาบวกกันดีกว่า ครั้งที่หนึ่งถ้าครั้งที่หนึ่งได้หนึ่งแต้ม มันก็จะมี น้อยกว่าสิบได้หมดแต่ว่าได้หกวิธีแล้ว ถ้าเริ่มที่หนึ่ง ได้หกวิธี ถ้าเริ่มที่สองนะครับถ้าเริ่มที่สอง เริ่มที่สอง ได้ครบไหม เริ่มที่สองก็คือหนึ่งวิก็คือหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเริ่มที่สองนะครับอันนี้เริ่มที่หนึ่ง เริ่มหนึ่งนะครับ เริ่มสองอันนี้เริ่มหนึ่งมันก็ได้หกไหมหกวิธี อันนี้เริ่มสาม ถ้าเริ่มสามนะครับ น้อยกว่าสิบอยู่ ก็ได้อีกหกวิธี นะครับ เพราะว่าหนึ่ง ก็คือหนึ่ง หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกไอ้มันก็ต่ำกว่าสิบหรือ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก มันก็ต่ำกว่าสิบนะครับ แล้วก็ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก มันก็ต่ำกว่าสิบถ้าเริ่มสี่ล่ะ ถ้าเริ่มสี่ มีอะไรบ้าง สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า มันมีมีแค่ห้านะครับมันจะถึงแค่ห้าวิธี นะครับถ้าเริ่มห้า มีอะไรบ้าง ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ นะครับ มันก็มีแค่สี่เห็นไหมมันจะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเริ่มหกล่ะครับ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม นะครับมันก็มีแค่สามวิธี เราก็เอามารวมกันหมดเลยนะครับ แล้วก็มารวมกันหมดทุกวิธี นะครับ มันก็รวมกันหมดได้เท่าไหร่ครับ หก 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 สาม สิบแปด นะครับ สิบแปด บวกนี้ก็กลายเป็นสามสิบวิธีนะครับมีทั้งหมดสามสิบวิธี สามสิบวิธีด้วยกันนะครับ ที่ทอยนะครับที่ทอยผลลัพธ์น้อยกว่าสิบนะครับในการเรียนเรื่องนี้นะครับคือเราต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ออกว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ว่าใจหลักของมันมีอะไรบ้างและรูปแบบของมันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับในเรื่องหลักการนับเบื้องต้น